มีกลิ่นหอมหรือว่ามีกลิ่นเน่าเหม็นยังไงก็สุดแท้แต่ แต่ว่า ภาพที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนั้นก็คือว่า อย่างที่ผมได้เกริ่นไปนะครับว่า สภาพในปัจจุบันความวุ่นวายในบ้านเมืองในปัจจุบันนั้น ทำไมทหารถึงเฉยทำไมทหารบางส่วน เขาเรียกว่าถ้าหากว่า มาพิจารณาดูดีๆแล้วแล้วเขาจะทำยังไงล่ะ ก็ในเมื่อบุคคลสำคัญที่มีอำนาจทั้งคุมกองทัพคุมกระทรวง แล้วก็ทั้งอดีตผู้ที่เคยมีอำนาจ ยังอยู่บ้านหลวงเรียงกันเป็นแถวเลย เขาไม่ไปมาหาสู่เขาไม่พูดคุยกันเหรอ คนเคยดีกันนับถือกันเป็นพี่เป็นน้องกัน สถานการณ์บ้านเมืองจะเป็นยังไงออกมาแสดงความเห็นก็กระทบคนนั้นกระทบคนนี้ แต่ว่า หนักกว่านั้นเข้าไปอีก เมื่อเห็นการเคลื่อนไหวต่างๆและโดยเฉพาะการสั่นคลอนของสถาบันอันสำคัญ ที่มีคนพยายามที่จะจาบจ้วง แล้วก็เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆในเรื่องของกระบวนการล้มเจ้าที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ปืนเนี่ย ไม่ล้มก็ดูเหมือนล้มแล้ว เพราะว่าถูกแทรกแซงอยู่ในหน่วยทหารต่างๆจนกระทั่งไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ล้ม ล้มทุน ก็ชัดเจนกลุ่มทุนเขาถึงกันหมด มาล้มเจ้าก็ชัดเจน ถ้าไม่ล้มเจ้าก็คงจะลำบากเพราะว่า ท่านอดีตนายก ท่านก็คงจะลำบากเข้าประเทศไทยก็คงลำบากเพราะว่าท่านติดคุกเพราะว่าผู้ที่ได้รับอำนาจมาจากเจ้านั่นแหละก็คือผู้พิพากษาที่ ทำหน้าที่ ในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ได้ตัดสินคดี ให้อดีตนายกรัฐมนตรีต้องติดคุก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายังมีองค์กรที่สำคัญดูแลอยู่เช่นนี้ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีก็คงจะหนีสิ่งนี้ไปไม่ได้ แต่มีทางเดียว ก็คือถ้าจะบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ต้องรับโทษไม่ต้องทำอะไรก็คือไม่ต้องมีสถาบันองค์กรสำคัญ นั้นก็คือท่านอดีตนายกก็กลับมาเรืองอำนาจได้ สภาพไม่ว่าประเทศไทยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร จะมีทหารของแผ่นดินหรือจะเป็นทหารของประธานาธิบดี หรือทหารของว่าที่ประธานาธิบดีก็ตาม แต่อุบัติการสภาพการที่มันจะเปลี่ยนแปลงให้ไปถึงจุดนั้น เมื่อดูอุปนิสัยพฤติกรรมการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนที่เป็นแกนนำต่างๆท่านผู้ชมในฐานะที่เป็นเจ้าของประเทศ เราในฐานะเป็นเจ้าของประเทศเราเห็นสภาพพฤติกรรมของคนเหล่านั้นท่านละท่านรับได้หรือไม่ ท่านรับพฤติกรรมบุคคลเหล่านั้นที่เขาจะมาปกครองประเทศที่จะมาเป็นผู้นำท่านเหล่านั้นได้หรือไม่ ก็แน่นอนที่สุดว่าพฤติกรรมต่างๆเหล่านั้น อย่าพูดถึงเรื่องการสอบไม่ผ่านเลย แต่เป็นพฤติกรรมหลายสิ่งหลายอย่างไม่ควรที่จะบอกว่าเป็นการกระทำของคนไทยเสียด้วยซ้ำไป เหตุผลแม้กระทั่งคนต่างชาติที่มาอาศัยพระบรมโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คนเหล่านั้นก็เกิดความไม่พออกไม่พอใจ มีความคับแค้นใจว่าคนไทยที่เกิดในแผ่นดินแท้ๆเลยทำไมถึงมีพฤติกรรมเช่นนั้น ตรงนี้ท่านพลเอกกิตติช่วยขยายความต่อ
ครับ ก็ที่คุณดอนพูดก็ลำดับ ให้มองเห็นภาพว่า สถานการณ์ของประเทศในขณะนี้เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์วิกฤต เพราะมีการแย่งชิงอำนาจ ใช่ไหมแย่งชิงอำนาจรัฐกัน ระหว่างอดีตนายก กับรัฐบาล โดยมีกองทัพ อยู่ตรงกลางนะ นะ คำว่าอยู่ตรงกลางไม่ใช่เป็นกลางนะอยู่ตรงกลางว่าคราวนี้ ทั้งสองฝ่ายต่างก็แย่งกองทัพแต่ทางรัฐบาลก็ถือว่ากองทัพเป็น เป็น อ่า state mechanism คือกลไกของรัฐที่รัฐบาลจะต้องใช้ได้ตลอด นะอยู่ที่กองทัพจะทำให้หรือไม่แค่นั้นเอง ทีนี้ ทางฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามคือฝ่าย อดีตนายก พันตำรวจโททักษิณเขาก็สร้างขบวนการขึ้นซึ่งเราก็เคยพูดแล้วใช่ไหมคุณคุณดอนว่ามันมีสามประสานก็คือในรัฐสภาก็มีพรรคการเมืองอยู่แล้ว ซึ่งมีความเกื้อหนุน เป็นพรรค พรรคซึ่งเขาได้สร้างมาแล้วก็ มีกำเนิดจากพรรคไทยรักไทยไทยรักไทยโดน ยุบแล้วก็พัฒนามาจนเป็นพรรคเพื่อไทยใช่ไหมเพื่อไทยใช่ไหม
ครับ
ก็ก็พรรคนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ในอ่า แล้วก็พรรคนี้ก็เคลื่อนไหวที่จะ แย่งอำนาจรัฐจากรัฐบาล ทาง ทางการต่อสู้ทางถนน street fighter ก็แล้วกันนะคุณดอน ต่อสู้ทางถนนก็มีขบวนการแดงซึ่งดำเนินการอยู่ แล้วยังมีนายทหารนอกคอกของเราเข้าไป ช่วยด้วยซึ่งทำให้ กองทัพ เสียชื่อเสียง โรงเรียนนายร้อยซึ่งเป็นสถาบันหลักซึ่งมีชื่อมากคู่กับประเทศไทยมา ร้อยกว่าปีแล้วก็เสียชื่อเสียเสียง องค์กรทหารองค์กรทหารซึ่งเป็นหลักของประเทศก็เสื่อมเสียสิ่งเหล่านี้คือเสื่อมเสีย อีกอันหนึ่ง ไอ้แกน ที่เขาเขาเอามาใช้ก็คือต่างประเทศคุณนรก็รู้ใช่ไหม มีเขมรเข้ามาแย่ทั้งหมดมันเป็นยุทธศาสตร์ที่จะ แย่งอำนาจรัฐซึ่งเขากล่าวว่า ในปลาย เดือนนี้อาจจะมีเหตุสำคัญหรือต้นเดือนหน้าอะไรเนี่ยซึ่งต่างคนก็ต่างมองทีนี้ ที่เราพูดถึง มาพูดถึง หลักของรายการนี้ก็คือพูดย้ำถึงทหารของเรา ในเมื่อเกิดสถานการณ์เรียกว่าวิกฤตของชาติ ทหารของเราตื่นขึ้นแล้วยัง รู้ตัวตนหรือเปล่า นะที่เราพูดมา ตลอด เกือบสองสัปดาห์แล้วก็เพื่อปลุกทหารให้ตื่นขึ้น เพราะอยู่เป็น เสาหลักของชาติใช่ไหม อยู่ตั้งแต่ เข้าอบรมเป็นนักเรียนนายร้อย ถูกอบรมทาง ถูกอบรมและหล่อหลอมใช้คำว่าอบรมและหล่อหลอมทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อให้ หายใจ เป็น ชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ว่าโรงเรียนนายร้อยซึ่งเป็นหลักนี้ได้ สร้าง ศิษย์เก่าหรือ product ของโรงเรียนนายร้อย สมบูรณ์แล้วยัง ถ้าจะให้ผมตอบผมก็คือ product ของโรงเรียนนายร้อย ตอนหลังมันคือการเปลี่ยนแปลงไปมันเกิดความไม่สมบูรณ์เกิดความ ความ ไม่มีตัวตนของศิษย์เก่า เพราะศิษย์เก่าบางคนขาดจิตวิญญาณที่เรากำลังพูดอยู่เนี่ย ไปทำในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง มองเห็น ตำแหน่งหน้าที่ที่สูงที่ดีกว่าแย่งชิงกัน อาจจะตกอยู่ภายใต้ เงินตราด้วยนะครับเพราะนั้น เมื่อคราวที่แล้วเราก็มาพูดเราจึงมาพูดถึงคำปฏิญาณใช่ไหมคำปฏิญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของทหารว่าทหารได้ปฏิญาณกับ องค์พระบาทต่อหน้าพระพักตร์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าอะไรบ้าง ต่อหน้าธงชัยเฉลิมพล ว่าอะไรบ้าง ต่อคำปฏิญาณที่ศักดิ์สิทธิ์ในวัดพระแก้ว ว่าอะไรบ้าง ในในเรื่องการปฏิญาณต่อ ผู้ที่ได้รับ เหรียญรามาธิบดีซึ่งอันนี้เป็นการรื้อฟื้นนะครับคุณดอน ทีนี้ในขณะนี้เรากำลังพูดถึงว่า เราจะจัดการกับ อำนาจรัฐอย่างไร ในเมื่อ ในเมื่อ บ้านเมืองวิกฤตและมันวิกฤตจริงหรือไม่อย่างที่คุณดอนพูดในชั้นต้นของนั้นซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวผมจะเสริมว่า เมื่อเมื่อเทียบ ความวิกฤตนี่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่และมีขั้นตอนยังไงและในปัจจุบันเราเรียกว่าสถานการณ์ยังไงที่ว่าสถานการณ์วิกฤตคืออะไร นะครับในรายละเอียดนะคุณดอน
ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเรา พิจารณา อย่างต่อเนื่องถ้าท่านผู้ชมที่เป็นผู้ที่ติดตามรับชมรายการมาอย่างต่อเนื่อง ท่านจะเห็นการเรียงลำดับเหตุการณ์ต่างๆมาจนถึงวันนี้ที่เราได้มีการกล่าวถึงกัน จะได้เห็นว่า กระบวนการพัฒนา ของกลุ่มที่ทำให้ทหารนี่มีความเสื่อม และกระบวนการพัฒนาของความเสื่อมของตัวทหารเองเกิดขึ้นจากสิ่งใด และมีอะไรเป็นปัจจัยเสริม แต่ว่าในวันนี้เอง บางท่านเองที่เป็นทหารก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันไม่เห็นเสื่อมตรงไหน แต่ที่จริงแล้ว มันก็ต้องดูว่า ถ้าหากว่าคนที่มีจิตใจฝักใฝ่ไปเป็นทหารของประธานาธิบดี ก็จะมองว่าทหารไม่เสื่อม แต่ถ้าคนที่ยังมีใจ เห็นทหารเป็นทหารของพระราชาอยู่ก็คงจะมองเห็นถึงความเสื่อม แต่ทั้งสองประการนี้จะเสื่อมหรือไม่เสื่อมก็ตาม ทหาร who are you What are you doing แล้วก็ What are you going to do เราพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในช่วงที่สาม
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่
มันทำให้เลือดคล้ายๆว่าเลือดเนี่ยมันหมุนเวียนมันกระตุ้น
มันเป็นพลังอะไรอย่างหนึ่งที่มาจากภูเขาไฟ
มันมันเป็นพลังธรรมชาติ
ครับ
ในมาเลเซียในสหรัฐอเมริกาในประเทศต่างๆพิสูจน์กันมาแล้ว
หลายหลายสิบประเทศ
เมื่อนำมาห้อยมันก็เข้าไปปรับน้ำในร่างกายปรับเลือดอะไรต่ออะไร
สากลเรียกว่า Fusion Excel Quantum Pendant
ครับ
น่าจะไม่เก
ให้ทั้ง กำลังใจ แล้วก็ให้พลังงานกับตัวเรา
ก็แข็งแรงขึ้นเช้าไม่มีใจสั่นไม่มีอะไรกระโดดปุ๊บเรียบร้อย
ช้ำหมดเลยในตัวผมจะช้ำหมดตัว พอบอกห้อยเคยก็
ดีขึ้น
ไม่มีเลย
คือถ้าได้แขวนเนี่ยผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวเพิ่มช่วยเพิ่มพลังให้เรา
ผมก็เอา เหรียญเนี่ยให้แม่แล้วเดี๋ยวนี้เดินรอบบ้านอยู่เนี่ย
เหมือนผมไม่ป่วยเลย
ใครมาเยี่ยมบอกว่า นี่เหรอคนป่วย
ก็เอาเหรียญเนี่ยมาห้อยคอพี่ครึ่งชั่วโมง พี่ลุกขึ้นได้
อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู พี่พี่เขา ขยับตัวได้แล้วนะแล้วก็ลืมตา
ผมกล้าคุยว่า เพราะว่า เห็นกับตาไง
เห็นกับตา
หลานเราเองไง
ครับ
พอใส่เหรียญนี้ก็จะมีพลังที่จะต้านแล้วก็มีพลังยืดหยุ่นอะไรต่างๆเหล่านี้
มันมันช่วยพี่ได้เยอะมันไม่ปวด
ตอนนี้ร้องไปเพลงสองเพลงแล้วเสียงจะหาย
ครับ
ไม่มีพลังแต่ว่าตอนนี้มีพลัง
เหรียญพลังสุภมงคลค่ะหรือว่า Fusion Excel Quantum
แล้วสิ่งอันนี้เนี่ยเราได้มาจากแผ่นดิน ของดีๆแผ่นดินในโลกนี้มีครับ ที่จะช่วยสร้างพลัง ให้กับเราเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือประชาชนคนจนในประเทศของเราได้
อันนี้ที่ผมสวมใส่นะครับนี่ผมสวมใส่มา
ครับ
ปีกว่าแล้วนะครับ
ฮะแล้วมันดีกับการเกษตรยังไงล่ะครับ
ครับพลังนี้เป็นพลังที่มาจากธรรมชาตินะครับ สามารถ ส่งถ่ายพลังนะครับจากมนุษย์สู่มนุษย์หรือจากมนุษย์สู่พืชได้เราเรียก เหรียญนี้ว่าเหรียญพลังสุภมงคล
อ่า
หรือว่า quantum pendant จาก Fusion Excel
อย่าตื่นเต้นหรือรีบด่วนตัดสินใจซื้อเหรียญพลังใดๆที่แอบอ้างพลังสกาล่าเพราะมีเหรียญพลังปลอมพลังไม่แท้เหรียญเลียนแบบซึ่งประดิษฐ์ขึ้นมาจากห้องทดลองตามหลักวิทยาศาสตร์อาจทำให้ท่านสับสนเพราะเป็นพลังประจุบวกลบ ion energy ที่ไม่ใช่พลังธรรมชาติแท้ๆเหรียญพลังสุภมงคลคือต้นฉบับเหรียญพลังธรรมชาติของแท้เหรียญพลังธรรมชาติต้นฉบับของแท้มีข้อพิจารณาเบื้องต้นคือของแท้จะต้องมีบัตรรับรองมาตรฐานที่ชัดเจนน่าเชื่อถือตามตัวอย่างมี e-business package คือระบบ ไอ ที System ที่สามารถเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ของ fusion excel dot com ได้ทั่วโลกเพื่อป้องกันมิจฉาชีพหรือกลุ่มบุคคลที่แอบอ้างโดยไม่สุจริตโปรดติดต่อสอบถามหรือร่วมรับชมการสาธิตการใช้เหรียญพลังธรรมชาติได้ที่ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ศูนย์ พลังสุภมงคล Fusion Excel Quantum Pendant คือหนึ่งในผู้ร่วมสร้างสรรค์โครงการ Hope for Children เพื่อเด็กยากไร้ในประเทศไทยและเด็กยากไร้ทั่วโลก Fusion Excel Quantum Pendant is original bioenergy winner of fourth Asia Pacific Super Excellent Brand Award สนับสนุนโดยบริษัท Great Honor International จำกัด Fusion Excel Thailand Country Licensee
ใต้ร่มธงไทยร่มเย็นเหมือนดังอยู่ใน
ครับท่านผู้ชมครับก็เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการทหารของแผ่นดินซึ่ง ขณะนี้ผมกำลังอยู่กับท่านพลเอกกิตติรัตนฉายาอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เราพูดค้างกันอยู่ในเรื่องของ ทหารกับความเสื่อม แต่ว่าใครกล่าวหาว่าทหารเสื่อม ถ้าจะมองว่า ทหารที่ปันใจไปเตรียมไปเป็นทหารของว่าที่ประธานาธิบดี เขาอาจจะไม่มองว่าทหาร กำลังเสื่อมก็ได้เพราะกำลังเข้มแข็งเพราะกำลังจะกลายเป็นกองทัพใหม่ กลายเป็นองค์กรใหม่ สถาบันใหม่ของการเมืองแต่ว่าถ้าจะมามองถึงทหารของพระราชา ก็ดูเหมือนกับว่า จะมีความอ่อนแอ มีความเสื่อม แต่เสื่อมนี้ไม่ใช่เสื่อมทั้งหมด เสื่อมเพราะว่าผู้นำทำตนไม่น่าเชื่อถือไม่มีความเข้มแข็ง ไม่มีความ สมกับเป็นผู้นำ ครั้นมีการวิพากษ์วิจารณ์กันมองไปที่กองทัพในขณะที่เงื่อนไขของผู้ก่อวิกฤตของบ้านเมืองต่างๆทั้งหลายก็หนีไม่พ้นคน คนก็มองไปที่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรี ว่าเป็นต้นเหตุในหลายๆเรื่องจนกระทั่งทำให้บ้านเมืองเราวุ่นวายแล้วก็เกิดความวิกฤต ส่วนจะมามองสายสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อนท่านอดีตนายก